สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันอาทิตย์แล้ว 24 กรกฎาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 7 กับ 3 นะคะ 70 71 73 75 77 79 30 31 33 35 37 39 เด้อ3ตัวก็571 753 531 731 033 575 นะ จับคู่ก็ 311 335 53 37 73 73 37 75 57 71 17 เด้อ อย่าลืมมา4ตัวซื้อบ่ายด้วยนะ บ่ายก็ 0 กับ 3 8 กับ 1 นะคะ 00 01 03 07 08 09 30 31 33 35 37 39 813 130 803 303 815 เนาะ หรือจะจับคู่ก็ 80 08 03 30 01 10 8118 เอาไปซื้อเช้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อเอาบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อ4ตัวนี่นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กดไลค์ให้ด้วยเด้อเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเขายิงช่องล้ม มีแต่คนดูไม่มีคนกดเลย